ในวันฮาโลวีนที่ใกล้เข้ามาถึง จะรู้หรือเปล่าว่ามนุษย์นั้นต้องปลอมตัวเป็นผี เพื่อเอาชีวิตรอดจากผีในวันฮาโลวีน ที่จะออกมาใช้ร่างมนุษย์ในการสิง <laughs> ด้วยเหตุนี้ข้าก็เลยต้องจัดบ้านให้กลายเป็นบ้านผีฮาโลวีนสุดหลอน พร้อมผลไม้และชิ้นส่วนมนุษย์ในการบูชาเหล่าผีฮาโลวีนจะได้รู้ว่าข้านี่แหละคือพวกเดียวกับมัน สวัสดี เจ้าเชื่อเรื่องผีหรือเปล่า ข้าคือพ่อมด มีนามว่าต้าวศิลาจารึก <laughs> แต่ถ้าเจ้าเป็นคนที่เชื่อเรื่องผีแล้วก็ เจ้ามาถูกทางแล้ว เพราะว่าวันนี้ข้าจะจัดบ้านเป็นฮาโลวีนทั้งหมดเพื่อต้อนรับ ให้เราภูตผีมาบูชาที่บ้านข้า <laughs> แต่ถ้าเจ้าเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีแล้วก็ข้าจะใช้ไม้คทาอันนี้เสกให้เจ้ากลายเป็นกบไปเลย อันนี้ข้าไม่ได้บังคับเลยนะ และนี่ก็คือของที่ข้าจะจัดบ้านในวันนี้เจ้าดูกันเองแล้วกัน ว่ามันมีเยอะขนาดไหนข้าบอกเลยว่าเราภูตผีต้องมาบ้านข้าเพื่อมาบูชาแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าอาจจะเคยเห็นหน้าข้ามาบ้างแล้ว แต่เจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าเป็นพ่อมด <laughs> นี่ก็คือเหล่าสมุนของข้า ข้าทำการเสกจากนางพวกนี้จากเป็นคนให้กลายเป็นแมวเพื่อรับใช้ข้า สวัสดี นี่น่ารักจังเลย โดยในวันฮาโลวีนแล้วมีความเชื่อกันว่าเป็นวันปล่อยผี ผีสามารถเชื่อมกับคนได้นั่นเอง ในวันฮาโลวีนเนี่ยผีจะมาหาร่างของมนุษย์เพื่อเข้าสิง จริงๆข้าก็เป็นมนุษย์แหละแต่ข้าต้องแต่งตัวแบบนี้ เพื่อทำให้ผีมันคิดว่าข้าเป็นพวกเดียวกับมันข้าจะได้ไม่โดนสิงไงล่ะ ถ้าเจ้าไม่เชื่อแล้วก็ข้าจะเสกให้เจ้า มีแผลที่หน้า มิสกาบุสกามิกกี้อ๋อเมาอ๋อ โอ้ my god ไม่นะข้าเสกผิดข้าเสกมาที่หน้าของข้า อย่างนี้ข้าก็เสียโฉมนะสิเอ้ยแต่หน้าจริงก็ไม่ต่าง แต่ก็เอาล่ะ ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเจ้าไม่เชื่อเรื่องเวทมนต์เจ้าก็อย่าลูลบเอ้ยลบลูเอ๊ะ เจ้าเป็นใคร
ค่ะแป๊บนึงดิใส่เสื้อก่อน
อันนั้นมันไม่ใช่เสื้อเอ้ย มันคือแม่มดที่เกาะกำแพง
ก็ฉันนี่แหละไม่พ้น
อันนั้นอ่ะแม่มด อันเนี้ยแม่บ้าน
แรงมาก
<laughs> แต่ว่าก็ว่าเถอะเจ้ามาจากไหนข้าไม่รู้ แต่ข้าต้องการของเพื่อที่จะไปบูชาเหล่าภูตผี ฉะนั้น เจ้ามาเป็นหนูทดลองให้ข้าดูนี้ข้าจะเสกให้เจ้า มีฟันที่หยนเฮ้อ
ฉันมีพระคุ้มครอง
มิส อ๋อ
พระเอเลี่ยนฉัน
ไหน พระอะไรอ่ะ
พระเอเลี่ยนไง
นี่มันพ่อตาโลนี่มันไม่ใช่พระของแกเลยนะ ขอเสกให้เจ้า แกหลูลบเอ้ยลบหลูเวทมนต์ข้าจะเสกให้เจ้าฟันเหยินปึ้ง <laughs> เฮ้ย เจ้ามีฟันที่เหยินแล้ว ไหนอธิบายความรู้สึกเมื่อฟันเหยินหน่อย
ก็หยันก้อน
อ๋อแมงมุมยักษ์ อย่ามาลวนลามข้าน่ากลัวโอ๊ย ครั้งนี้ข้าจะเสกให้เจ้าฟันปกติก่อนงั้นวันนี้เจ้าต้องมาช่วยข้าจัดบ้านทั้งหมดนะตอนนี้ให้เสร็จเจ้าต้องช่วยข้าจัดนะรู้ไหม
รู้
โห น่ากลัวมาก
แต่ก็กลับ
เฮ้ย ไอ้อย่าเปี้ยงกลัว
คุณทำอะไรผมเนี่ย
เหมือนจริงวะ
เหมือนมาก นี่เอางี้ตบ
เราก็ไปเริ่มจัดบ้านกันเลยเห็นของเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก็เลยจุดแรกก็เอาหัวฟักทองไปวางนะทุกคนส่วนน้องแมวก็นอนหลับสบายเลยแต่ปกติน้องจะป่วนศิลานะทุกคนน้องอาจุนก็มาช่วยๆหายๆนะทุกคนสงสัยวันนี้คงได้เนื้อน้องอาจุนไปบูชา <laughs> ในส่วนตรงนี้ศิลาก็จะเอาให้เป็นหลุมศพนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นดินพอดีเลยนะแต่มันดันเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนะสิ นักทำลายของจริงแต่ศิลาก็เอากาวมาติดนะทุกคนก็พอได้อยู่นะในส่วนตรงนี้บอกเลยศิลาชอบที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็นใยแมงมุมที่อันใหญ่มากแล้วก็มีเป็นใยคล้ายๆของจริงเลยอะซึ่งบอกเลยว่าการทำก็ไม่ได้ยากและที่พีคไปกว่านั้นก็คือมีตัวแมงมุมตัวใหญ่มากใครที่กลัวแมงมุมต้องขอโทษด้วยนะก็จะมีกิ่งไม้ที่แห้งหาไปปักไว้ตรงหลุมศพเลยตอนนี้ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วทำได้แค่นิดเดียวเองนี่ดูผลงานของศิลานะทุกคนตอนนี้ก็ได้แค่ในส่วนตรงนี้เองส่วนที่เหลือก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยอะเราจะจัดทันก่อนที่ผีจะมาบูชาที่บ้านเราไหมเนี่ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราต้องรีบแล้วทุกคนแต่ถ้าถามว่าน้องอาจุนไปไหน อาจุนไม่มาช่วยเลยทำไร เล่นเกมโอ้โห มีคนหนีไปเล่นเกมอ่ะทุกคนดูดิเราจะทันพวกผีมาบูชากันไหมเนี่ยส่วนเราฟักทองผีพวกนี้ข้าก็จะเอามันไว้บนต้นไม้ดีกว่า It's okay อ๋อ It's okay It's okay ผีฟักทองของเรานางก็จะมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยทุกคนว้าวแต่บอกเลยว่าความหลอนมันยังไม่จบเพียงเท่านี้เรามีงานมอบให้น้องอาจุนแล้วทุกคนก็คือการงานเป่าลูกโป่งตาดา ใครมา พ่อต้องด่าแน่เลย
ว้าติดไฟแล้วผีตาขูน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  ผีตาขูนนะผีตาขูนตาดำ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 ตาขูนก็ผีตาขูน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 
ทุกคนนะเราไปแกล้งพ่อกันพ่อ ของขวัญ
ของฝันวันวิวา ของฝันวันวิวา
ของขวัญ น่ะมันต้องเอานิ้วกดออกมา
ของฝันวันวิวา
ของขวัญ เปิดเลย
ว้า
<laughs>
ตายแล
ของขวัญ อันนี้ตกใจของจริง เดี๋ยวพ่อมดเต้าศิลาก็คงต้องขอไปจัดบ้านก่อน
จากนั้นเราก็ไปติดใยแมงมุมกันเลยศิลาก็เลือกติดใยแมงมุมให้ทั่วๆบ้านเลยนะเราจะจำลองให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างกันไปเลยน้องอาจุนก็เป่าลูกโป่งส่วนศิลาก็จัดของแต่ส่วนคุณพ่อมาป่วนศิลาก็ได้สั่งไฟที่เป็นรูปร่างผีมาหลายอย่างเลยแล้วก็เอาไปติดให้รอบๆบ้านเลยนะจะได้มีแสงไฟสวยๆ
ส่วน ในส่วนตรงนี้ศิลาก็จะเอาใยไปแปะแล้วก็ให้แมงมุมตัวใหญ่ๆมาเกาะกันเลย
แล้วก็เอาใยไปติดกันเลย
ส่วนแมงมุมยักษ์ศิลายังรู้สึกกลัวมันอยู่เลยอ่ะ
มันเหมือนของจริงมากๆเลยถ้าในชีวิตจริงเจอตัวใหญ่แบบนี้นะก็คงช็อกไปเลยอ่ะ
ส่วนเจ้าแมงมุมยักษ์ตัวนี้ศิลาก็จะเอาไว้ตรงนี้เลย โอ้ตั้งไว้โอ้ my god เหมือนตัวมันจะใหญ่กว่าใยไปนะ
ในส่วนตรงนี้ที่ยังโล่งๆอยู่ศิลาก็จัดการเอาผ้าสวยๆที่ศิลาสั่งมา
อยู่ ปูทับลงไปเลย
จริงๆมันเป็นผ้าที่ติดกับผนังนะ
แต่ไม่เป็นไรเราก็ DIY ไป
ในส่วนตรงนี้เราทำไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นของเล็กๆจุบจิบจุบจิบอาจจะเป็นตัวน้องค้างคาวไฟผีจิ๋วฟักทองอันเล็กๆแล้วก็มีการจัดอาหารวางไว้บนโต๊ะด้วยนะ
บอกเลยว่าตรงนี้สยองมาก
สิ่งที่ศิลาสั่งมามันเหมือนของจริงมากๆเลยทุกคนความที่เราต้องใช้ในการบูชาเหล่าผีก่อนที่ตะวันจะตกดินเราก็ต้องจัดบ้านนี้ให้เสร็จบอกเลยถ้าศิลาจัดบ้านหลังนี้ไม่เสร็จศิลาต้องโดนผีพวกนั้นสิงแน่เลย
ด้วย ซึ่ง ด้วยความวันฮาโลวีน
ซึ่งจะตรงกับวันที่31ตุลาคมของทุกปี
ซึ่งบอกเลยว่าน่ากลัวมาก
เพราะว่าเป็นวันที่วิญญาณของคนตายจะออกมาป่วน
โอ้ไม่นะศิลาจะโดนป่วนไหมเนี่ย
จึงเกิดการจัดฉลองวันฮาโลวีนต้อนรับเหล่าวิญญาณและเราจะจัดอย่างเดียวไม่ได้นะทุกคนเราก็ต้องมีการขอพรให้เขาไม่ทำร้ายเราด้วยและก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่มองและน่าจะสนุกมากๆคือการเดินไปเคาะประตูและขอลูกอมตามบ้านต่างๆต่างประเทศคือเขาทำและสนุกมากๆเลยอะแต่อย่างบ้านเราถ้าทำก็คงโดนหมาไล่
เพื่อ เกิดเหตุไม่คาดคิดครับทุกคน เหมือนตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วอาจุนก็ยังเป่าลูกโป่งอยู่นะทุกคนพลังงานของผีที่จะมาบูชาที่บ้านเรานี่มันแรงกล้าจริงๆโห ตอนนี้ลมแรงมากว้าวเราจะทำได้ไหมช่วยเป็นกำลังใจให้ศิลาด้วยนะ
ไปเลยกำลังใจให้หนูด้วย
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ศิลาก็ได้จัดบ้านฮาโลวีนของศิลาเสร็จแล้วถ้าทุกคนพร้อมไปดูโอ๊ย ใครอยู่ข้างหลังอะ ต้นไม้เหรอ อย่าบอกนะ ผีแต่เราลืมไปว่าพ่อมดอย่างเราไม่กลัวผีหรอกทุกคนนี่ เราคือพ่อมดมีหมวกด้วยแต่ณเวลาต่อจากนี้พวกเจ้าก็จะได้เห็นบ้านของข้าที่เสร็จสมบูรณ์แบบเป็น 100% อย่างแน่นอนขอแค่พวกเจ้ากดไลค์คลิปนี้และกดติดตามช่องไอต้าวศิลา Channel ไปกันเลย
และนี่ก็คือบ้านผีสิงของต้าวศิลาบ้านฮาโลวีนที่ใครเข้าไปต้องมีแต่ความตายค่ำคืนของวันนี้เหล่าผีก็ได้ออกเล่ร่อนตามหามนุษย์ที่จะหลอกและสิงส่วนผีพนักงานต้อนรับของเราถึงหน้าตานางจะน่ารักแต่ความจริงนางโหดมากและนี่คือหลุมศพของสามีนั่นคือฝีมือของนางเองและแมงมุมยักษ์ที่ใครก็ห้ามเข้าใกล้เป็นแมงมุมที่มีพิษมากบอกเลยว่ามนุษย์แม้แต่คนเดียวก็ห้ามเข้ามาที่นี่เพราะว่ามีสุนัขเฝ้าบ้านจะอนุญาตให้แค่เหล่าผีเพื่อมาบูชาที่นี่เท่านั้นและนี่ก็คือโต๊ะที่ข้าใช้ในการบูชาก็จะมีทั้งผลไม้และก็เนื้อคนสดๆ
ใน เรา เพื่อ เรา นาง เพราะ
แต่ไม่ใช่เนื้อของน้องอาจุนนะ นั่นคือชิ้นส่วนมนุษย์ทั้งนั้นข้าหวังว่าเหล่าภูตผีที่มาบูชาที่บ้านข้าจะยินดีและโอเคกับสิ่งที่ข้าจัดเตรียมไว้ และความจริงแล้วบ้านหลังนี้คือบ้านร้างที่ร้างมาแล้วนับพันกว่าปี ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ใยแมงมุมขึ้นอย่างเยอะมาก
หัวฟักทองที่จะเรืองแสงในทุกๆคืน
อยากใยและใยแมงมุมเต็มไปทั่วบ้าน และสิ่งที่ดูแลบ้านหลังนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ
น้องแมวเฮ้ยน่ารักจังเลย
แต่จะว่าก็ว่าแมวที่นี่ก็เคยเป็นคนมาเหมือนกัน แต่โดนข้าเสกให้เป็นแมวเท่านั้นเอง <laughs> และณเวลานี้เหล่าภูตผีก็ได้มาบูชาที่บ้านข้าแล้ว
ซึ่งบอกเลยว่าเหล่าภูตผีพวกนี้ไม่รู้ว่าข้าเป็นมนุษย์เพราะว่าข้าแต่งตัวเป็นพ่อมด
ส่วนในหม้อนี้ก็จะมีทั้งค้างคาว
และก็ฟักทอง
และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ
ศพของคู่รัก
ที่ขุดมาจากหลังป่าช้าซึ่งทั้งคู่ได้เสียชีวิตตอนแต่งงาน ส่วนนางตัวเนี่ยนะเหรอ อย่าไปสนใจเลย นางคือผีที่จะมาร่วมพิธีในวันนี้ แต่ดันติดกับดักแมงมุมซะก่อน นางก็เลยต้องตายซ้ำตายซ้อน เอ๊ะเดี๋ยวนะ คือกูเป็นผีแล้วกูก็ต้องมาตายอีกเหรอ ฮะ อะไรกันครับเนี่ย
ซึ่งท้ายคลิปนี้เรามีภารกิจที่ต้องทำหนึ่งอย่าง
อะไรอะ
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนูรู้ไหม
ก็เธอเป็นคนชวนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ก็คิดมาสิ
ฉันก็ไม่รู้
ก็คือแม่ศิลากำลังจะกลับมาทุกคน แต่แม่ศิลายังไม่เห็นสภาพบ้านที่เป็นฮาโลวีนหลอนๆขนาดนี้เลยฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกล้งแม่กันหลอกผีแม่ให้น่ากลัววิ่งหนีกลับบ้านไปเลย
ใช่
แต่จริงๆถึงเราจะไม่แต่งเป็นผีเราก็เหมือนผีอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าหน้าสดเราก็ไม่ต่าง <laughs> ปาทุกคนไปเริ่มภารกิจกันเลย
น่ากลัว <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวรอแม่กลับมากันเลย
ศิลาอยู่ไหนวะ ศิลา เบนอยู่ไหน เบน
Run. โอ้ยหนูเอง หนูเอง
รู้ไหมว่ามันตกใจทีหลังอย่าทำแบบนี้นะ
สำเร็จไหมสำเร็จไหม
เหนื่อย
ตกใจไหมถามจริง
ตกใจ
ตกใจมากเลยเหรออาจุนไม่วิ่งเลย
อาจจะแม่งหนูมองไม่เห็น
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับจัดบ้านฮาโลวีนในวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไอต้าวศิลา Channel กันด้วยนะครับ
เฮ้
เฮ้หน่อยแม่เฮ้หน่อย
เฮ้
<laughs> บ๊ายบาย